ทำงานช้าทำงานดีทำงานตั้งใจ แต่ไงไม่ถูกใจเจ้านาย ผมอยากจะบอกว่ามันผิดตั้งแต่อันแรกแล้วนะครับ ไอ้ที่ทำงานช้าครับ เพราะวันนี้ถ้าเราพูดถึงการแข่งขันในการทำธุรกิจนะครับ ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลย มันเกิดการขับเคลื่อนไปรวดเร็วหมดเลย เวลาที่เราตั้งใจเป็นสิ่งที่ดี การอยากให้ผลงานออกมามีคุณภาพเป็นสิ่งที่ดี แต่มันต้องอยู่ในกรอบเวลาที่มันมีความชัดเจนด้วย หน้าที่ของเราเราเองอาจจะต้องมีการสอบถาม หรือมีการพูดคุยกับคนที่เป็นหัวหน้างานของเราเหมือนกันนะ ว่าคาดหวังว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่เนาะแล้วคุณภาพหรือคุณภาพมันเป็นยังไง ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก งานบางงานต้องใช้ความละเอียดต้องใช้คุณภาพสูง ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าทีมงานผมจะต้อง ทำ retouch ภาพแต่งรูปขึ้นบิลบอร์ดใหญ่ๆ แน่นอนมันพลาดไม่ได้ แต่บางทีงานบางงานที่มันใช้ปริมาณเยอะๆใช้ mass เยอะๆบางทีเรื่องคุณภาพมันอาจจะ drop ลงมาหน่อย เพื่อให้การทำงานมันเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้อย่างที่ผมบอกยืนยันอีกครั้ง ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก แต่สุดท้ายได้สุดเราต้องกลับมาคุยกันให้ชัดเจนว่าเราต้องการแบบไหน คุณภาพแบบไหน และคุณตั้งใจดีอยู่แล้ว หัวหน้าชอบคุณแน่นอนครับ ขอบคุณครับ